สวัสดีครับ
หันหน้ามาทางนี้นะเดี๋ยวสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้น้องลูก้ามาร้องเพลงอะไรครับ
มาร้องเพลง
อืมอยู่ในห้องห้อง ห้องเล่นเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่า จะมา ร้องเพลงอ่ะร้องเพลงอะไรดีครับ แมงมุมอ่ะร้อง
ลายตัวนั้น
อ่าน้องลูก้าเริ่มเลย
แมงมุมลายตัวนั้น ฉันเห็นมันชมสาเรือตน มันรีบไต่ขึ้นฟ้า
วันหนึ่งมัน
ตกฝน ไหลลงจากบนหลังกา มันรีบไต่ขึ้นฟ้า หันหลังมาทำตาลุกว้าวว้าว
ว้า ว <laughs> แล้วก็ร้องเพลงอะไรครับ
แล้วก็ร้องเพลง
Jonny อ่ะ
โดนี่
อ้าวเริ่มเลยครับ
โด นี่โดนี่เจสปาบาอิงจิงจูกาโนบาบา
ชาลิง
โน ลาย โนบาบาโอเปโยนา ฮ่าฮ่าฮ่า
<laughs> เอาน้องลูก้าฝากอะไรครับ
ฝากกดติดตามให้น้องลูกกันด้วยนะครับบ๊ายบาย
วันนี้วันนี้หนาวไหมวันนี้หนาวไหมลูก บ๊ายบายบ๊ายบายก่อนค่ะ
โอเค บ๊ายบาย